สวัสดีครับ อันนี้ช่องชนสายสี่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาใส่ยางใหม่กับ เจ้ารีโว่คันเก่งครับ ใส่ ยางยี่ห้อ หลินหลงนะครับหลินหลง คอสวี265 65 R17 นะครับ โดย อูดีเจริญนะครับ
โอเคสวัสดีครับ
บ้านเจดีโคนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการใส่ยางแบบนี้นะครับ หรือว่ายางออฟโรดเนี่ยมาติดต่อได้นะครับ ที่อูดีเจริญครับ ดูป้ายนะครับอูดีเจริญนะ
ราคาเป็นกันเอง
มาใกล้ๆหน่อยครับ
<laughs> ราคาเป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเองนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้คิดแพงนะเขาคิดแค่ค่ายางค่าแรงนิดหน่อยแค่นั้นนะครับเขาไม่ได้คิดแพงนะ
ครับผม ใช่
อูนี้ก็ถือว่าเป็นอูที่ถูก ระดับหนึ่งของบนดอยเลยนะครับ เรามาวันนี้นะครับ เราจะมาใส่ ยางชุดนี้กับรถรีโว่นะโดยการใช้แม็ก17นะ เพราะว่าอันนี้เป็นไซส์ยาง17เนาะ พอดีชุดเดิมเนี่ยเป็นขอบ18ซึ่งแก้มยางเนี่ยมันจะเตี้ยไปนิดนึง ไม่สามารถเอาไปลุยได้นะครับเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขอบ17เพื่อให้เนื้อยางเนี่ยมันสูงขึ้น เวลาลุยป่าลุยโคลนจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับ เราไปชมกันติดตั้งเลยครับ ไปครับ วันนี้นะครับ จะเอา เจ้ารีโว่คันเก่งนะครับ เอามาเปลี่ยนยางใหม่นะครับ พอดีว่ายางตัวนี้มันเป็นยาง AT ธรรมดานะครับ เวลาไปลุยป่าลุยโคลนเนี่ยจะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนยางใหม่ ที่อู ดีเจริญยานยนต์นะครับ นี่เจ้าของร้านนะครับ รอ
น่าจะใหญ่ขนาดนั้นเว้ย
เจ้าของร้านรอเลยนะครับ เนี่ยกับยาง
โอเคครับผม
เนี่ยครับซ้ายยาง เป็นยางหลิงหลง
ใช่
ซ้าย265 65 R17 นะครับ
สูงแน่นะสูงกว่าตัวนี้นะ
ก็เรา อาจจะมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงหลังจากที่ใส่เสร็จไปแล้ว สมรรถนะของรถจะดีขึ้นไหมอะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะเอาแม็กของตัวนี้นะครับ ของ แม็กรีโวนะครับถือว่าใส่คันแชมป์ของเอมินเองนะครับ เอามาใส่ ล้อลิงหลงชุดใหม่นะครับ นี่ครับ เอาของคันแชมป์นี้นะครับ เพื่อที่จะมาใส่คันนี้นะครับ เพราะว่าเราซื้อมาขอบ17ครับ ยางเป็นขอบ17สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนจากขอบ18เนี่ย เป็นขอบ17นี้นะครับ เพราะว่า เวลาเราเข้าป่าเข้าดงเนี่ย ช่วงยางขอบ17นี่มันจะเหลือเยอะกว่า เวลาเราไปโดนโขดหินโขดดินอะไรเงี้ย มันก็จะไม่โดนแม็กนะครับ แต่ถ้าเป็นขอบ18นะครับ อันนี้ก็จะมีแผลให้ดูอยู่หน่อยนึง นี่ครับ ขอบ18นี่มักจะโดนอย่างนี้นะครับ โดนเป็นแผล เพราะว่าขอบยางมันเหลืออยู่น้อยนะครับ เนี่ย เหลือประมาณนี้เอง ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นขอบ 17 นะครับ
ได้
เมื่อเราขอขึ้นจากลิฟต์เหรอ แล้วคันนี้ขึ้นลิฟต์แล้วน่ะ ขยับแค่คันนี้
เดี๋ยวสับกันดีกว่าอันนี้ขึ้นลิฟต์ตรงนู้นได้
เอาบัตรมาเช็คประวัติก่อนว่า ประวัติเป็นไงบ้างก่อน
นี่ครับโอดีเจริญ นี่ครับธรรมชาติเลยนะครับโอนี้ นี่ครับ ถอดแม็กซ้ายมาใส่ คันขวานะครับแล้วก็ถอดยางขวาขอบ18นี่ไปใส่ยางซ้ายนะครับ ใส่ด้วยยางคอสวิน LT 265 65 17นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรถอีแตนนะ นี่ครับชุดที่แอดมินจะใส่ชุดนี้นะครับ นี่ครับหลังจากเปลี่ยนไปแล้วเจ้าวีโก้แชมป์นะครับ ได้ขอบ18ไป สวยๆนะครับ ขอบ18นี่นะครับ เราเอายางมาใส่คันนี้นะครับ ของเจ้ารีโวเมื่อกี้ มันจะได้ ดูสวยขึ้นนะครับ นี่ครับอันนี้คือช่างใหญ่ของเรานะ ช่างใหญ่ประจำทีม
แล้วคันนี้ตั้งเบรกไหมเดี๋ยวตั้งให้ทีเดียว
นี่ครับ หลังจากที่ไป ใส่ยางมาแล้วนะครับ คอสวิน MT นะครับ ของลิงหลงนะครับ265 65 17ยางตัวนี้นะครับใส่รถ standard ได้นะครับไม่ติดซุ้มนะครับ ไม่ติดนะครับเมื่อกี้แอดมินได้เลี้ยวดูแล้วครับ ไม่ติดซุ้มนะ นี่ครับกำลังสวยเลยครับ นี่คือดอกยางนะครับ ก็ประมาณนิ้วมือนิดๆนะครับนี่ครับ ออกพอดีนะครับ ออกพอดีพอดีซุ้มเลยครับกำลังสวยนะครับ